มาครับวันนี้จะมากับรถแนวครอบครัวนะครับนี่คือ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ GT Premium นะครับยาวสักนิดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับเพราะว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับในราคาสุดเร้าเหลือเกินนะครับเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับท่านลูกค้าครับราคาหายไปเยอะมากนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับจากป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับมาดูหน้าตาเขาก่อนนะครับออกแบบมาได้อย่างดุดันนะครับสวยงามมีไฟ daytime projector มาให้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ มีมาพร้อมกัน ทั้งหมดนะครับข้างหน้านะครับอยู่ประมาณหกจุดนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับและผมชอบนะครับรูปทรงของเขานะครับ มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับลายเส้นเหลี่ยมต่างๆนะครับของ Mitsubishi Pajero นะครับใครที่เป็นนะครับสาวกของเขานะครับ Mitsubishi ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า เป็นรถที่ค่อนข้างจะมีสมรรถนะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างก็ดีนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับราคานี้แน่ นะกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับและสิ่งสำคัญนะครับตัวท็อปที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ กล้องรอบทิศทางนะครับ กล้องรอบทิศทางนะครับท่านลูกค้าครับมือจับเป็นโครเมียมมี keyless go มาให้ด้วยนะครับราวบันไดรับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลสบายๆนะครับเพราะว่าเบื้องต้นผมก็น้ำหนักเป็นร้อยกิโลแล้วนะครับ เหล็กโครงหลังคานะครับตัวนี้นะครับให้มานะครับ ใครจะไปใส่แหลกเพิ่มเติมนะครับไว้วางคงวางของนะครับน้ำหนักสองร้อยโลสามร้อยโลสบายๆนะครับคานบนหลังคานะครับดูภายในนิดนึง เบาะคู่หน้าจะต้องเป็นไฟฟ้าครับ ภายในจะเป็นสีดำนะครับมีจอมาให้นะครับระบบเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับทั้งสองฝั่งและมาพร้อมกับ paddle shift นะครับเข้าเกียร์ลดเกียร์นะครับพร้อมกับอัตราทดเกียร์แปดจังหวะของ Mitsubishi นะครับคันนี้นะครับและดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ สวยงามนะครับรถคันนี้นะ อ่า ดูข้างหลังนิดนึง เบาะตึงเปรี้ย นะครับเบาะตึงเปี้ยนะครับมีจอมีอาราวนะครับ ความเย็นนะครับทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับรถคันนี้นะ ข้างหลังนะครับ Pajero Sport นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับหมายถึงว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบที่ ปรับได้นะครับสองล้อก็ดีสี่ล้อก็ดีสี่ล้อความเร็วสูง สี่ล้อความเร็วต่ำนะครับมีให้เลือกเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับว่า ข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะครับบั้นท้ายนะครับโดนกระแทกมาหรือเปล่าดูจากเม็ดอาร์คนะครับจากสายตานะครับ ก็เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คยังชัดเจนน็อตไม่มีขยับนี่นะครับรถเดิมๆนะครับบั้นท้ายเดิม อันนี้ก็เก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บนะ ส่วนเบาะนะครับจะต้องดึงนะครับ พับไปข้างหน้านะครับตรงนี้นะ แล้วมันจะมีเบาะที่นั่งนะครับถ้าเราอยากให้พับเสมอนะครับเราต้องเอาขึ้นนะ ก็พื้นที่กว้างขวางนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับเป็นรถสามแถวนะครับเจ็ดที่นั่ง แนะนำครับคันนี้คุ้มค่าคุ้มค่าตรงไหนครับ จะขับสองก็ดีนะครับจะไปเที่ยวขึ้นเขาขับสี่ก็ดีนะครับจะขับสี่ตอนฝนตกก็ดีเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน นะครับในราคานี้รถบ้านมือเดียวชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับร้านแตงโมคาร์เราคัดสรรมาใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ สามารถมาดูได้นะครับตั้งอยู่ซอยสวนผัก สี่สิบสาม นะครับอัศวพิเชษนะครับมาไม่ถูกโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สอง นะครับ มาไม่ถูกนะครับย้ำนะครับโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า หก สอง นะครับผมชื่อหนึ่งให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถก็ดีเรื่องจัดไฟแนนซ์ก็ดีนี่ ระบบ park sensor นะครับระบบเซ็นเซอร์ กันชนนะครับคันข้างหน้านะครับ รักษาระยะนะครับกันลื่นนะครับปุ่ม push start นะครับนี่นะครับระบบ ระบบขับสี่นะครับขับสอง ขับสี่นะครับสี่ความเร็วสูงนะครับขับสี่นะครับความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็มีระบบลงเขานะครับมีระบบทางขรุขระนะครับมีให้เลือกนะครับและก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับรถรุ่นนี้นะ นะในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนไม่ยากครับท่านลูกค้าครับเริ่มต้นผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ได้รถนะครับเจ็ดที่นั่งเดินทางไกลก็ดีเดินทางใกล้ก็ดีเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็ดีขับสองก็ดีขับสี่ก็ได้ นะครับมันอยู่ในตัวของมันแล้วนะครับวันนี้ ใครสนใจโทรเลยครับสายด่วนปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ดี ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สอง นะครับผมชื่อหนึ่งแตงโมคาร์นะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ MITSUBISHI PAJERO คันนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ